ตเบิ่งยอดมันติล่ะนี่ มันสิหด มันสิเหลืองนี่ มันสิเหลืองแล้วยอดขึ้น มันก็เหลืองเลยนี่ เห็นบ่นี่ บ่ต้องเอาไว้ เดี๋ยวมันสิติดม้วนนี่
มันขึ้นต้นมาปุ๊บนี่ มันสิเป็นใบเหลืองเนาะ
แม่น ใบเหลืองยอดกูด เห็นบ่ ป้อมบ่ไปใส่ได้นี่ เห็นบ่
โอ้
นี่ นี่ เห็นบ่
แก้ไปแล้วก็บ่คืน
บ่ บ่คืน บ่คืน ดกถิ่มอย่างเดียว
โอ้ ดกถิ่มอย่างเดียว
ดกอย่างเดียว
เอ้า แม่แบนจัดให้อีกเลย ดกถิ่มอีกเลย
นี่ตัวนี้ก็แก้ได้แน่อยู่นี่ ตัวนี้มันก็ซื่ออยู่นี่ ตัวต่อไปอาจสิเป็นไวรัสได้นี่
สังเกตใบก็คือแบบใดครับ
แบบมันกูดๆ ยอดกูดๆ บ่ตอนี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่
อันนี้ก็คือใบมันยังพุ่งอยู่เนาะ
แม่น ตัวนี้ใบมันยังงามอยู่
ใบมันยังงามอยู่
มันยังบ่หยิกทอตัวนี้ แต่ว่าต่อไปอาจจะ นี่ต้นหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยมา
แต่ว่าก็พอดกเลยเหรอเปล่าเนาะ
สังเกตเรื่อยๆ เนาะ
เบิ่งกลับไปเบิ่งตัวนั้นที่ละบันโต โตบ่เป็นตะดกน่ะ มันสิเป็นแนวนั้น ถ่ายเบิ่งนั่น
เอ๊ะ
นั่นดิ เหลืองๆ แนวน่ะ